สี่ล้านด้วย แล้วกูไม่บูทเบรกด้วยเฮียมาเลย ไอ้แม่งตามเหนียววะ มาดูว่ายาผมจะแตกกลางอากาศป่ะนะมาดู เฮ้ยเลยเหรอ เชี่ยละ โอ้โคตรจังไรเลยเฮีย โอ้โหเฮียโคตรเสียเลยสัตว์โอ้แล้วก่อนก่อนจะออกได้เย็ดแม่ โอ้โหเฮีย มึงมาเหอะวะควายหลวดหน้าหลังหมา เฮ้ยเอาดี ว่ากูโดนแน่เลยวะ แล้วกูต้องกลัวป้าไอ้สัตว์ฮะถ้ากูโดนจับอ่ะกูต้องกลัวปะ กูต้องกลัวปะ ฮะไอ้สัตว์ ถ้ากูโดนจับกูต้องกลัวปะไอ้เหี้ยมึงตอบกูดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว่าโดนวะ เฮ้ยชนใหม่วะ ข่วยเหี้ยน่าเบื่อว่ะแม่งชนตูดกูไอ้สัส ลงไปไอ้สัตว์ลงไป ลงไปขึ้นน้ำใหม่ไปลงไปขึ้นน้ำใหม่ไปไปไปขึ้นน้ำใหม่ไอ้สัตว์ กูขอแม่นๆนะไอ้สัตว์ ไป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  ไป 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 ไปเมื่อกูเยอะไป กูต่อให้สองยางด้วยมาไอสัตว์เดี๋ยวแม่งไม่สูสีไอ้เหี้ย ไปไปขึ้นน้ำใหม่ไปกูขอไปเป๊ะกูขอแบบจะจักหัวกูเลยอ่ะได้ปะไม่ต้องบอเจ็ดไม่ต้องบอเจ็ดไอสัตว์มึงกับกูแค่สองคนเนี่ยมึงไหวเปล่าฮะ อยากรู้เหมือนกันเลยเนี่ยวัดเวียนเนี่ยอะมึงกล้าปะแบบไม่ต้องบอเจ็ดอ่ะ มึงกล้าเปล่ากูถามเนี่ย แม่งไม่กล้าดูดิแม่งวอเจ็ดใหญ่เลยเห็นปะดูดิ วอเจ็ดใหญ่วอเจ็ดใหญ่ไม่กล้ากูตัวตัวตัวไอ้เหี้ย ไอสัตว์เพื่อนมึงไม่มาหรอกไอควายมึงรอเหี้ยอะไรอยู่ มาไอ้เหี้ย มา มากันให้หมดมา มึงมากันให้หมดมาไอสัตว์มึงมากันให้หมดแค่นั้นแหละไอสัตว์ มึงมาดิไอ้เหี้ยจับจับกูได้ปะ เหี้ยอะไรไปลงไปลงไปลงไป อย่ามาโนไอ้เหี้ยมาขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาดิกูขอแม่นๆนะไอ้สัตว์ สองคันพอเปล่า สักสี่คันไหมล่ะ ฮะ ทำเหี้ยอะไรกูได้อ่ะ ไอ้เหี้ยเลยแล้ว เรียบร้อยไป โหนิดเดียวเหี้ย โหรถไม่อย่างโกงเลยสัตว์ โดนแน่เลยวะ น่าโดนวะเหี้ย มา โดนไม่ดับอ่ะจับกูยากหน่อยไว้น้อง แล้วถ้ากูหนีรอดนะไอสัตว์ ไฮไลท์อ่ะ หวยเอ้ยยัดแม่ โหนิดเดียวไอ้เหี้ย อะไรอะไรบังอะไรฮะ ขายโรตีเหรอไอ้สัตว์ มึงขายโรตีเหรอ ฟอร์มคุยอะไร ไอ้เหี้ยพวกมโน จะมาจับกูเสลอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยชั่วโมงบินสิบกว่าจะมาจับชั่วโมงบินหมื่นกว่าไอ้เหี้ยมึงมโนปะเนี่ยเฮ้ย ฮะ มโนหรือเปล่า เหี้ย หัดขับเมื่อวานซืนไหนเหี้ยมาจับกู กูต่อให้สามยางอ่ะมันพอปะ ไอ้สัตว์หมา ได้คลิปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมวงการกูคือกูคือที่หนึ่งไอ้สัตว์ดูแล้วกันผลงานไหนเหี้ย ความใจเย็นบวกสมองอ่ะ หลายคนมองแล้วว่าโดนจับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไหนได้ครับดอมแก้เกมครับไอ้เหี้ย ขับแบบมีไหวพริบปฏิภาณครับไอ้สัตว์